แต่ว่าพูดโต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ภาษาไทยก็ไม่ได้ ก็เหมือนเขาเก่งขึ้นในในรอบด้านนะคะ คือเหมือนได้ลูกใหม่ <laughs> ก็รีวิวให้ฟังว่าน้องวันนี้สมาธิดีขึ้นมากเลยนะ จดจ่อ แล้วก็นั่งอยู่กับพี่ได้ตั้งสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย ภาษาล่าช้าไม่สมวัยอะค่ะ เพราะว่าตอนที่มาเนี่ยคือสามขวบสองเดือน เรายังพูดไม่เป็นประโยคเหมือนกับเด็กสามขวบทั่วไปที่เขาพูดเป็นประโยคได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่น้องได้พูดเป็นคำๆ
วิ่งเดี๋ยวจะผ่านความกลัว
แม่ก็เลย พามาแบบว่าอยากจะให้แบบว่าน้องพูดให้มันสมวัยมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
วิ่งเดี๋ยวจะผ่านความกลัว
ก็เลยได้มา
วิ่งเดี๋ยวจะผ่านความกลัว
จ้าเราจะผ่านความกลัวไปได้ รู้สึกเครียดมาก ร้องไห้ รู้สึกว่าเหมือนเราพลาดอะไรไปอะค่ะ เพราะว่าช่วงสามปีแรกเนี่ย เหมือนเราให้สื่อลูกทุกอย่างเพราะอะไรให้ลูกเป็นเด็กสองภาษาค่ะ ที่บ้านก็ใช้ภาษาอังกฤษภาษาไทยร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ดูจอมาตลอด เราคิดว่าเอ้ยการให้สื่อภาษาอังกฤษกับลูกตั้งแต่เด็กมันก็จะดีใช่ไหมคะด้วยความที่ไม่รู้มันเลยทำให้เป็นปัญหานี้เราก็ภูมิใจทีแรกว่าเฮ้ยลูกภาษาอังกฤษสำเนียงเป๊ะมากก็คิดว่าลูกโอเค แต่ทีเนี้ยน้องพูดได้เพียงแค่คำๆที่ที่เขาดูในจอมาค่ะ แต่ว่าพูดโต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ภาษาไทยก็ไม่ได้เรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเราเสียใจที่เราพลาดในสิ่งที่เราเหมือนเราจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูก แต่กลายเป็นว่าเราทำร้ายลูกอะไรเขามองหน้าสบตาน้อยค่ะ แล้วก็เขาพูดภาษาการ์ตูนพูดสิ่งที่อยู่ใน YouTube ที่เขาดูอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ดูใน TikTok ในโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปเจอเพจที่น้องพีทอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาการก็คล้ายๆเลยก็คือแบบว่ามองหน้าสบตาน้อย แล้วก็พูดภาษาการ์ตูนแล้วก็เอ่อเล่นเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะมาที่นี่ค่ะเราก็ทำกิจกรรมบำบัดนะคะ ก็คือไปฝึกอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้นประมาณนึงค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่สมวัยถึงสามขวบจริงๆอ่ะคาดหวังเพราะว่าเราอ่ะคือด้วยความเป็นลูกคนเดียว เราก็อยากให้เขาแบบสมวัยแล้วก็พัฒนาการคืออยากให้เขามีชีวิตได้ปกติในวันที่เราไม่มีไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เขาแบบสมวัยมากที่สุด แล้วก็เลยคาดหวังว่าอยากจะให้รักษาที่นี่นะคะ แล้วก็มันจะดีขึ้น เพราะว่าเราเข้าใจว่าอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะเสริมให้ลูกเราแบบดีขึ้นได้ คือเรารู้สึกว่าสามขวบปีแรกเราพลาดไม่เป็นไร แต่ว่าหลังจากเนี้ยเราจะไม่ยอมลังเลแล้วก็พยายามที่จะแบบทำให้ลูกแบบสมวัยได้มากที่สุด ยี่สิบ ครั้งแล้วค่ะ อันนี้จบ ยี่สิบ ครั้งไปแล้วก็ใช้เวลาประมาณเกือบหกเดือน ตอนนี้น้องสามขวบแปดเดือนค่ะ รู้สึกถึงความแตกต่าง คือบอกความต้องการได้เก่งมากขึ้นค่ะ พูดเป็นประโยคยาวๆได้นะคะ และที่สำคัญคือการมองหน้าสบตาคือดีขึ้น
ล่าสุด
แล้ว <laughs> ก็เหมือนเขาเก่งขึ้นในในรอบด้านนะคะ คือเหมือนได้ลูกใหม่ <laughs> เรารู้สึกว่าเออมันเราเรามาถูกทางแล้วค่ะ
อา
ที่ที่เลือก TMS เพิ่มอีกแนวทางหนึ่งในการที่ทำให้น้องสมวัยมากที่สุดค่ะ ตอนทีแรกที่เราจะมาทำ TMS เนี่ย เราก็แอบถามคุณครูกิจกรรมบำบัดที่เราเคยเรียนอยู่อะค่ะ บอกว่าทำ TMS ดีไหมอะไรเงี้ย อย่างเคสของน้องปรินนะคะครูบอกว่าจริง ๆ แล้วอะไม่ต้องทำก็ได้นะอะไรเงี้ย แต่เราแอบแบบอยากให้ลูกดีขึ้นเร็วๆอะไรเงี้ยก็แอบครูมาทำ
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่เอาลูกมาทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็พาไปเรียนกิจกรรมแบบกับครูคลาสวันเนี้ยอ่ะครูก็รีวิวให้ฟังว่าน้องวันนี้สมาธิดีขึ้นมากเลยนะ จดจ่อแล้วก็นั่งอยู่กับที่ได้ตั้งสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเอองั้นแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะแสดงว่าน้องมีความจดจ่อมากขึ้น
อืม อืม
แล้วลูกอ่ะจะบอกว่าเอ่ออยากมา TMS ทุกสัปดาห์เลย เป็นคนแบบว่าอยากมา TMS อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบเขาชอบมา
อ๋อ
ทีแรกก็บอกว่ากังวลว่าตอนเริ่มต้นอ่ะกลัวมันจะเจ็บอะไรเงี้ย เพราะว่าติ๊กลังเลมากเลยว่า อยากจะมาตั้งแต่สองขวบเจ็ดเดือนแล้ว แต่รู้สึกว่ากลัวว่ามันจะเจ็บหรือเปล่าในการทำ TMS ก็เลยมาตอนสาม สามจุดสองขวบอะค่ะ คือยังคิดเสียดายเวลาอยู่ว่าห้าเดือนที่แล้วอะเหมือนว่าช่วงระหว่างนั้นอะที่เรารออะน่าจะมาทำตั้งแต่สองขวบเจ็ดเดือนถ้าทำป่านนี้ลูกเราจะเก่งไปถึงขนาดไหนแล้วอะไรเงี้ย
อืม อา
อืม การเลี้ยงลูกสมัยเนี้ยใช้ค่าใช้จ่ายเยอะถูกไหมคะ แล้วก็เราอะก็ต้องหาตังค์เลยทำให้บางทีอาจจะมีเหตุการณ์เนี้ยที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ใช่ แต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วค่ะ หน้าที่เรามีคือแก้ไขแล้วก็เริ่มต้นน่ะค่ะ ในเมื่อเราเคยพลาดไปแล้วอะ อยากจะให้พ่อแม่ไม่ลังเลในการที่จะเริ่มแก้ไขวันนี้อะค่ะ อย่ามัวรอ เพราะว่าเวลาของลูกอะ หก ปีแรกสำคัญมากที่เขาจะพัฒนาแบบเติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะ ก็เลยอยากให้พ่อแม่ที่ดูอยู่ แล้วก็คิดว่าจะทำ TMS ดีไหม ทำเถอะค่ะ ทำแล้วก็ทำควบคู่กับกิจกรรมบำบัดเพิ่มเติมนะคะ รับรองค่ะ เราก็จะได้ลูกคนใหม่ที่เขาช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ สื่อสารกับเรารู้เรื่อง และที่สำคัญคือ เขาก็จะบอกรักเราได้ด้วยนะคะ คือแบบว่า คือปลื้มใจมากนะคะ ที่ที่พาลูกมาทำที่นี่ แล้วก็หวังว่าพ่อแม่จะมีประสบการณ์ดีๆเหมือนกันกับเราค่ะ